สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ วัตถุอาถรรพ์และมนต์ดำ เราจะพาคุณไปรู้จักกับไสยศาสตร์ในด้านแรก คือด้านการใช้วัตถุอาถรรพ์และมนต์ดำทั้งหลาย เพื่อสร้างมหาเสน่ห์ให้ตัวผู้ใช้ เป็นการครอบงำให้ผู้อื่นเกิดความพิศวาส ทั้งโดยมนต์คาถาและวิญญาณภูตพรายต่างๆ ดาวอาถรรพ์ตำนานมหาเสน่ห์ ดาวอาถรรพ์ของหลวงพ่อผินะปิยทโล วัดสนมลาว จังหวัดสระบุรี นอกจากจะมีอานุภาพเรื่องการงานและกันปืนให้ยิงไม่ออก ยิงไม่โดนแล้ว ยังแรงเป็นพิเศษในด้านมหาเสน่ห์ สาวรัก สาวหลง ผัวปักหัวปั๊ม ดาวอาถรรพ์รุ่นแรกๆ มีมวลสารสำคัญคือ เนื้อท่อนล่างตั้งแต่เอวถึงหน้าขาของศพผู้หญิงกับหินศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ รุ่นหนึ่งที่โด่งดังมากก็คือแม่เนื้อหอม ด้านหน้าเป็นรูปดาวครึ่งเสี้ยว เป็นดาวล้อมเดือน ด้านหลังเป็นดาวแปดแฉก ทำขึ้นเพื่อแจกลูกศิษย์ลูกหา บรรดาคนที่ได้รับต่างก็ได้สัมผัสกับปาฏิหาริย์จนเลื่องลือไปทั่ว อาสาสมัคร การทำวัตถุอาถรรพ์ประเภทนี้ ชิ้นส่วนของมนุษย์ส่วนมากมาจากการหาอาสาสมัครในป่าช้า วิญญาณส่วนใหญ่เป็นวิญญาณตายโหง หรือตายทั้งกลม ช่วงที่วิญญาณต้องเล่ร่อน เพื่อรอให้ถึงเวลาหมดอายุไข และไปเกิดใหม่นั้น เป็นช่วงที่ต้องทนทุกข์ทรมานแสนสาหัส วิญญาณบางดวงจึงอาสามาช่วยมนุษย์ แลกกับการที่มนุษย์ทำบุญอุทิศกลับให้ จะได้ไปเกิดในชาติภพที่ดีขึ้นไป ดังนั้นคนเล่นของที่มีญาณก็ต้องหมั่นทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้เขา บางคนใช้อย่างเดียวแต่ไม่ทำบุญ แบบนี้เขาก็ไม่ช่วย ขังวิญญาณ ยังมีบรรดาหมอผีที่ใช้มนต์ดำบังคับเอาวิญญาณมากักขังไว้ในวัตถุที่ไล่มนต์สะกดไว้ ของพวกนี้แรงจริง แต่บาปทั้งผู้ทำและผู้ใช้ ในเรื่องมหาเสน่ห์ วิญญาณจะไปครอบงำให้คนอื่นมารักมาหลงถือเป็นบาปล้วนๆ งั่งมหาเสน่ห์ งั่งมีฤทธิ์ในทางมหาเสน่ห์ ครอบงำให้คนมารักมาหลง ถือเป็นมนต์ดำ มีต้นกำเนิดจากชนเผ่าขอม คือคนอินเดียที่อพยพเข้ามา และมีอำนาจสมัยนครวัด งั่งเป็นวัตถุมงคลลึกลับและหายาก มีฤทธิ์มาก แต่ก็น่ากลัวมาก เพราะวิญญาณในงั่งไม่ใช่วิญญาณธรรมดา แต่บางครั้งเป็นวิญญาณร้าย งั่งมีหลายรูปแบบ ตั้งแต่งั่งตัวลูก จนถึงงั่งทรงเครื่อง ซึ่งเป็นองค์ครู ตำนานงั่ง ในสมัยโบราณ งั่งเป็นสิ่งที่พกติดตัว ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะหามาพกได้ ให้คุณทางมหาเสน่ห์ในระดับรุนแรง ความอัศจรรย์ที่คนพยายามหางั่งกันเยอะ เพราะงั่งเป็นวัตถุที่ไม่ค่อยหลบซ่อนเรื่องความอัศจรรย์ แต่เผยให้เห็นกันจัดๆ ขยับได้ สั่นได้ พลิกตัวได้ บางครั้งถ้าผู้หญิงมีประจำเดือนมาค่อม ก็จะพลิกตัวให้เห็น และนั่นแสดงว่า งั่งชอบผู้หญิงคนนั้น จะทำให้เธออยู่กับเราไปตลอด ไม่ทิ้งเราไปไหน บางคนศรัทธามาก ถึงกับยกเมียให้งั่ง กรณีนี้ กรณีนี้ภรรยาจะฝันว่างั่งมานอนด้วยทุกคืน ว่ากันว่างั่งจะมาหาเจ้าของเอง แต่ถ้าผู้ครอบครองเกิดไปทำผิดศีลธรรม เขาก็จะเปลี่ยนเจ้าของเอง เช่น หายไปเองจากกรอบ ทำให้เจ้าของหาไม่เจอก็มี หรือบางตาให้คนเป็นเจ้าของมองเห็นเป็นอย่างอื่นก็มี การบูชา ในลาวและเขมรจะมีวันเลี้ยงงั่ง อาจจะเลี้ยงด้วยไก่ดิบ ตั้งบายศรีปากชามและลาบเลือด บางคนเชื่อว่าต้องบูชางั่ง ต้องเอาประจำเดือนทาที่ปาก ซึ่งทำได้เฉพาะงั่งตัวลูกเท่านั้น งั่งตัวแม่จะทำไม่ได้เด็ดขาด เพราะมีญาณสูง สร้างบารมีมานาน และทำให้ผู้ทำมีอันเป็นไป เสด็จแม่ยั่วเมือง ทำจากมวลสารเนื้อว่านหลายชนิด แช่อยู่ในว่านมหาลัญจวน เป็นของมีญาณ ช่วยในเรื่องของมหาเสน่ห์โดยเฉพาะ โดยมีโบนัสเป็นการเกิดอารมณ์ทางเพศสูง ผู้ครอบครองบางคนฝันเห็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวมาขออยู่ด้วย เป็นของที่เหมาะสำหรับคนมีครอบครัว เพราะช่วยให้อยู่เย็นเป็นสุข มีอารมณ์ทางเพศทั้งวัน น้ำมันพราย หลายคนอาจเคยได้ยินว่าการใช้น้ำมันพรายต้องดีดใส่สาวที่หมายปอง แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย เพราะในน้ำมันพรายมีวิญญาณของผู้หญิงอยู่แล้ว โบราณบอกไว้ว่าคนที่ถูกน้ำมันพรายดีดใส่ไม่เกินเจ็ดวันจะต้องเป็นบ้า ข้อควรจำไว้อย่างก็คือ ถ้าดีดใส่ผู้หญิงคนไหนแล้ว เขามานอนด้วย สิ่งที่มานอนด้วยไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้น แต่คุณกำลังนอนกับผี ต่อให้คุณแต่งงานกับเธอ ก็เท่ากับแต่งงานกับผีไปตลอดชีวิต ข้อคิดเตือนใจ หลายคนเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเดรัจฉานวิชา แต่แท้จริงแล้วมันอยู่ที่คนใช้ คนใช้เดรัจฉาน ของก็เดรัจฉาน คนใช้ดี ของก็ดี ให้พยายามทำบุญให้เขาบ่อยๆ พูดกับเขาบ่อยๆ บริกรรมคาถาบ่อยๆ ถ้าคุณขอเขาในเรื่องที่ดี เขาก็จะให้แต่เรื่องที่ดี ขอขอบคุณร้านเช่าชุดเบลลิส ผู้สนับสนุนในการทำคลิปให้ได้รับชม นึกถึงชุดราตรีออกงาน นึกถึงร้านเบลลิส ก็จบไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์